ราคาออกห้างป้ายแดง 3 ล้านกว่าบาท แต่ถ้าคุณซื้อกับเราตอนนี้จะได้ในราคาพิเศษ 990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เหมาะกับคนฉลาดเลือกอย่างคุณ
เป็นรถ SUV พรีเมียมหรูหราโดดเด่นไม่ซ้ำใคร
นั่นก็คือ BMW X3 xDrive 2.0D รุ่น Highline รถปี 2015 ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่บอดี้ด้านหน้ากันเลยนะคะ
เริ่มจากกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นแบบไตคู่นะคะ ตามสไตล์ BMW เลย ตอบรับกับตาไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะของเขาก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,000 cc 4 สูบ 24 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ห้องเครื่องบอกเลยนะคะว่าไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยเพราะว่าเจ้าของเดิม ดูแลตามระยะตลอดนั่นเอง และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ไม่เคยเกิดเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสติกเกอร์มก.ต่างๆ ยังอยู่ครบค่ะ เราจะมาต่อที่บอดี้ด้านข้างกันนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ลายแม็กเป็นตัว Wide Spoke นั่นเองนะคะ เป็นแม็ก original จากโรงงานป้ายแดง ตรงนี้จะเป็นแท็กคำว่า X-Drive X-Drive นั่นก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ของ BMW 2.0D นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้า ในส่วนมือจับมาพร้อมกับระบบ Comfort Assist นั่นเองนะคะ สามารถปลดล็อกหรือล็อกรถผ่านตรงนี้ได้เลยแค่เราพกกุญแจไว้ใกล้ๆนั่นเองนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆค่ะ ล็อกค่ะ แล้วก็ปลดล็อกนะคะก็กด
และสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความเป็น SUV นะคะ ด้านบนของเขานะคะ ก็ยังเป็นราวยึดเกาะสัมภาระมาด้วยนะคะ และตัวบอดี้ของเขานะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีทั้งหมดนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ สามารถเชื่อมต่อวิทยุแล้วก็บลูทูธได้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะมีไฟเบรก3ดวงมาให้ด้วยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นสปอยเลอร์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ด้านหลังของเขามาพร้อมกับ parking sensor การแจ้งเตือนเวลาถอยจอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาเนี่ยสามารถสั่งเปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทอันนี้ได้ หรือคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงใต้โลโก้เท่านั้นเองนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ เวลาเราปิดสามารถกดปิดตรงนี้ได้ หรือเราจะแหย่เท้าเข้าไปอีกทีนึงก็ได้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันหนีบให้ด้วยนะ นี่คือด้านหลังของเขาค่ะ คือกว้างมากๆ สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้สบายเบาะแถวที่ 2 ยังพับไป 40-60 ได้ และคันนี้นะคะ ทุกอย่างอยู่สมบูรณ์ครบถ้วนมากๆเลย เพราะว่าเจ้าของดูแลดี ไม่ว่าจะเป็นม่านนะคะที่ดึงออกมาเพื่อคั่นสัมภาระก็มีนะคะ ถือว่าเจ้าของดูแลดีมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยสะอาดเอี่ยมมากๆ แฝงด้วยความเรียบหรูพรีเมียมนั่นเองนะคะ นี่อยู่อย่างคอนโซลตรงข้างหน้าของกิฟนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมาพร้อมกับลายไม้ดูพรีเมียมสุดๆค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับจอ iDrive นะคะ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นมัลติมีเดีย radio telephone navigator เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มแอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลแยกฝั่งซ้ายขวา คนไหนชอบร้อน คนไหนชอบเย็น สามารถปรับอุณหภูมิได้ดั่งใจเราเลย ด้านล่างจะมีคำว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้จะเป็นคีย์ลัดนะคะ สามารถเข้ามาตั้งค่าหรือว่ากดใช้งานทางด่วนทางลัดตรงนี้ได้เลยนะ เกียร์ของเขานะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 speed พร้อม manual บวกลบนะคะ แล้วก็สิ่งที่กิฟชอบมากๆนั่นก็คือโหมดการขับขี่นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชอบความเร้าใจนะคะ เราเข้าไปที่โหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ นี่ใช้งานง่ายค่ะ ถ้าเราต้องการขับธรรมดาก็เป็น comfort อยากต้องการความประหยัดก็ Eco Pro ไปเลยค่ะ ออกแบบมาปุ่มค่อนข้างใหญ่ใช้งานถนัดมือมากๆนะคะ ถัดกันลงมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ด้านล่างถัดกันลงมาก็จะเป็น auto brake hold นั่นเองค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเวลารถติดๆ ปุ่มนี้สำคัญมากๆ ลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ในเรื่องของระบบ All Wheel Drive ของเขานะคะ มาตรงนี้จะเป็นปุ่มในเรื่องของการช่วยการลงทางลาดชันนั่นเองนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะ นี่ก็เรา parking sensor ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม iDrive iDrive เนี่ยจะสำคัญมากๆเลย เวลาเราต้องการเลื่อนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมองที่มือนะ เราหมุนตรงนี้แล้วดูที่หน้าจอได้เลย เพื่อจะได้ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน หรือเข้าทางลัดก็จะมีปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น media แล้วก็ Radio Navigation ตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ และคอนโซลตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้หรูๆเช่นเดียวกันค่ะ
มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้นะคะ และฝั่งนี้นะคะก็จะมี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเร้าใจนะคะ คันนี้ยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ และในส่วนของเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางนะคะ และยังสามารถ memory ได้ถึง 2 ระดับเลยค่ะ
เรามาต่อกันที่แถว 2 กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แถว 2 นี้นะคะ สามารถนั่ง 3 คนสบายๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรานั่งไม่ถึง 3 คนนะคะ ตรงกลางเนี่ยเราดึงออกมาใช้งานได้เลยนะคะ นี่เลยฟึบเป็นที่เท้าแขนหรือวางแก้วน้ำให้กับเราได้นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ดีทีเดียวค่ะ นี่และที่สำคัญนะคะเบาะของเขานี่เป็นเบาะหนังทั้งคันไม่มีการยับยุยี่หรือขาดแตกลายงา แล้วการที่เรานั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะร้อนคันนี้ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าเรามีแอร์ตอนหลังให้ด้วยค่ะ นี่เลย ถ้าพูดถึง BMW แล้วนะคะ ในเรื่องของมือจับสำคัญมากๆเลย นี่เลยนะคะ มือจับของเขานะคะคันนี้กิฟได้สัมผัสแล้วว่ายังไม่มีความเหนียวอะไรเลยนะคะ คือสภาพดีมากๆ สามารถมาสัมผัสอย่างนี้ได้เลย ยังลื่นยังจับดี นั่นบ่งบอกว่าเจ้าของนะคะ ไม่ได้จอดรถ ตากแดดแน่นอนจอดในร่มตลอด เพราะว่ามือจับทั้ง 4 บานเนี่ยยังลื่นนุ่มเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่มีการเหนียวนะคะ BMW X3 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ HDC เป็นระบบช่วยควบคุมรถบนทางลาดชัน ซึ่งผู้ขับขี่สามารถมั่นใจได้ว่า แม้เราจะลงเนินบนถนนที่มีความขรุขระหรือลื่น จะสามารถควบคุมรถได้ และทำให้เราปลอดภัยทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ ระบบ X-Drive เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา เป็นระบบอัจฉริยะที่ช่วยในการขับขี่ให้ง่าย ไปได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นพื้นหิน ทราย โคลน ทำให้ประสบการณ์การขับขี่ของเราเร้าใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
SUV สุดหรูประหยัดระดับพรีเมียม
มาพร้อมกับระบบ X-Drive อย่าลืมเข้ามาทดสอบสมรรถนะกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนกับ BMW X3 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ